นี่ชึบเสร็จแล้วสะพายแล้วก็ไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยเองค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยจะมารีวิวรถเข็น Babyzen ค่ะ ซึ่งยี่ห้อ Babyzen นี้นะคะ เป็นยี่ห้อที่ปุ้ยรักแล้วก็ชอบมากๆนะคะ Babyzen เนี่ยเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ เขาจะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะ ความแข็งแรงคงทน แล้วก็ในเรื่องของวัสดุที่ใช้งานนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมทุกๆชิ้นส่วนเลยค่ะเขามีคอนเซปต์ของแบรนด์ว่า The One You Need นะคะนั่นก็คือคันนี้คันเดียวจบค่ะ คุณสามารถที่จะใช้รถเข็นคันนี้นะคะ ตั้งแต่ลูกคุณแรกคลอดจนกระทั่งลูกโตนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ค่ะ โดยรุ่นรถเข็นนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะมี 2 รุ่นนะคะ ก็คือเป็น Newborn Pack นะคะ0บวกนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Bassinet นะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับแบบไหนนะคะ ในส่วนของ 2 ตัวนี้เนี่ยผู้จะทำคลิปแยกนะคะ อธิบายว่ามีข้อแตกต่างกันในการใช้งานยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะพูดในเรื่องของรุ่นที่เป็นรุ่นของเด็กโตค่ะ6บวกนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ จนกระทั่งถึงโตเลยนะคะ อาจจะเป็น 7-8 ขวบหรือ 9 ขวบบางคนก็ใช้งานถึง 10 ขวบได้เลยนะคะ โดยที่โครงรถเข็นเขามีความแข็งแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ โอเค เดี๋ยวปุ้ยจะมาเล่าเหตุผลนะคะ ว่าทำไมปุ้ยถึงเลือกใช้แล้วก็ชอบ Babyzen YOYO มากนะคะ 1 คือโครงรถของเขานะคะ คือเหมือนกับว่าโครงรถเนี่ยแข็งแรงมาก แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเบา พอพับแล้วเนี่ยก็จะเป็นพับเล็กนะคะ แล้วก็พับง่ายด้วยค่ะ เขาจะมีอันนี้ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น handle bar แบบใหม่ของเขานะคะ ก็จะมีปลอกหุ้มแบบนี้เป็นหนังนะคะ ค่อนข้างนิ่มเลย แล้วก็มีสายคล้องมือนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราเข็นลักษณะพื้นบางทีมันเป็นพื้นราบใช่ไหมคะรถเข็นอาจจะเข็นไปลื่นไปเองได้นะคะ ตัวนี้ก็จะคล้องไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานของออสเตรเลียที่เขาให้รถเข็นออกแบบตัวนี้มานะคะ ดังนั้นมาตรฐานนี้ก็สามารถใช้ทั่วโลกได้แล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกๆประเภทของถนนนะคะ ในส่วนของล้อเขานะคะ ก็จะมีโช้คนะคะ ทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ เวลาเข็นเนี่ยมันจะลื่นมากค่ะ ยิ่งเวลาไปที่แบบว่าพื้นขรุขระนะคะ จะเห็นความแตกต่างเลย สามารถที่จะแบบมือเดียวได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีลูกนั่งอยู่นะคะ ก็สามารถใช้มือเดียวเข็นได้ เขาใช้เทคโนโลยีนะคะของดูปองค่ะที่เรียกว่า High Tail Elastomer นะคะทำให้รถเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะ แต่ก็มีความแข็งแรงทนทานค่ะ และด้วยไซส์เล็กกระทัดรัดของเขานะคะ สามารถที่จะเข็นนะคะ ซอกแซกไปตามที่ที่แคบๆได้เลยค่ะ อย่างเช่นพวกร้านอาหารนะคะ เวลาที่เราเข็นนะคะ เข้าไปในร้าน มันจะมีช่องทางเดินแค่เล็กมากๆนะคะ ที่แบบว่าคนเดินได้ ตัวนี้สามารถเข็นเข้าไปได้สบายเลยค่ะ โดยเฉพาะเข็นขึ้นเครื่องบินนะคะ ช่องทางเดินนะคะ ในเครื่องบินเนี่ยสามารถเข็นคันนี้ไปได้สบายเลยค่ะ และรถเข็นคันนี้นะคะ สามารถพับนะคะ แล้วก็เก็บไว้บนช่องสัมภาระเหนือศีรษะได้เลยค่ะ ในเรื่องของการรับน้ำหนักนะคะรับน้ำหนักได้ดีมาก คือผ่านการ test นะคะของยุโรปว่ารับน้ำหนักได้ถึง 22 กิโลกรัมค่ะ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องฟังก์ชันของการใส่ของบ้างนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ ใส่พวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์หรือว่าของที่หยิบใช้บ่อยค่ะ มีช่องตรงนี้อีกค่ะ สามารถที่จะใส่ของเป็นช่องตะข่ายนะคะ แล้วก็ใส่ของข้างล่างได้อีก ใส่ของได้เยอะมากค่ะ นี่นะคะ สามารถใส่ของลงไปแล้วก็แบบมันจะไม่ถึงพื้นนะคะ เหมือนแบบ เขาแบบออกแบบมาให้ใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็จะไม่ห้อยจนถึงพื้นค่ะ ในเรื่องของหลังคาค่ะ เขาใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่กันน้ำได้แล้วก็กัน UV ได้ สามารถที่จะพับขึ้นหรือว่าลงอย่างนี้ก็ได้ ด้านในเนี่ยคือนิ่มมาก ส่วนด้านนอกเนี่ยคือแบบกันน้ำนะคะ แล้วก็แบบเป็นวัสดุคล้ายๆเต็นท์เลยค่ะ คือแบบอยากให้ลองจับอะมันพรีเมียมมากๆค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาทำช่องแบบนี้ค่ะ เป็นช่องแบบว่าไว้จะเอกกับลูกอะคือไว้ดูลูกว่าแบบโอเคลูกยังดีอยู่ไหม เอ๊ะหลับอยู่หรือเปล่าหรือว่าเล่นอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะ connect กับลูกได้ตรงช่องนี้นะคะ ทีนี้นะคะอีกข้อหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบมันแบบเจ๋งมากๆก็คือแบบตัวล็อก 5 จุดของเขาค่ะ นี่นะคะ คือสาย belt ของเขาเนี่ยคือแบบมีความนุ่มมากแล้วก็แบบวัสดุที่ใช้อะเป็นสาย belt เหมือนแบบสาย belt ในรถยนต์เลยอะค่ะ ตรงนี้นะคะตัวล็อก 5 จุดของเขาก็คือเขาสามารถที่จะล็อกด้านบนนะคะ ที่แขนน้องแล้วก็ล็อกขาน้อง แล้วก็ล็อกช่วงล่างนะคะ โดยที่การล็อกของเขาก็คือแบบสองข้างนี้เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยแยกกันล็อกออกจากกันคือไม่ต้องมาประกบกันก่อนนะคะ ล็อกทีละข้างเลยค่ะ แบบนี้ นี่ ทีนี้ในส่วนของเรื่องการที่น้องจะนั่งแบบเอนหรือว่านอนนะคะ เอนสุดจะเป็นประมาณนี้ค่ะ 145 องศานะคะ น้องก็จะสามารถที่จะหลับบนนี้นะคะ แล้วหัวก็จะมาพิงข้างๆ ก็จะมีตัว support เป็นผ้าตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีรถเข็นได้นะคะ ตรงนี้นะคะหลังคากับเบาะนั่งเนี้ยเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ แค่ 2,000 บาทเท่านั้น อยากได้สีไหนเปลี่ยนเลยมี 9 สีให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็สามารถถอดซักได้ด้วยนะคะ ตัวหลังคา ตัวที่นั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะรองนั่งนะคะ ถอดซักได้หมดเลย แล้วก็รวมถึงตัวข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถถอดซักได้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเขาสามารถที่จะปรับการใช้งานได้โดยการมีอุปกรณ์เสริมค่ะ มันมีอุปกรณ์เสริมเยอะมากๆนะคะ ทั้ง yoyo board นะคะ ไว้ต่อให้น้องนะคะ เวลาที่น้องแบบอยากนั่งข้างหลังหรือว่าเรามีลูก2คนนะคะ ก็จะเป็นตัวที่นั่งเสริมค่ะ มาต่อด้านหลังนะคะ แล้วก็ yoyobag ค่ะทำให้เราสามารถที่จะจุของเวลาไปช้อปปิ้งได้มากขึ้นนะคะ หรือว่าเวลาเที่ยวต่างประเทศสัมภาระเราเยอะใช่ไหมคะ yoyobag ก็สามารถช่วยชีวิตเราได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของร่มนะคะ ก็สามารถที่จะต่อร่มเข้าไปได้สำหรับบังแดดบังฝนนะคะ แล้วก็อีก item ที่ชอบมากๆนะคะนั่นคือ cup holder ค่ะ นี่ คือปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินน้ำมาก แล้วก็ชอบกินกาแฟเวลาไปที่เดินซื้อของเวลาตามอยู่ในห้างนี่นะคะ ก็จะสามารถที่จะมีที่วางแก้วของตัวเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องนะคะ อยากจะมีที่วางแก้วด้วยนะคะ ซื้ออีกอันนึงให้น้องเลยตรงนี้ นี่ แม่1อันลูก1อันนะคะ แต่ว่าลูกสามารถจริงๆมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าน้องโตแล้วก็หยิบตรงนี้วางตรงนี้ได้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมี rain cover นะคะ กันฝนแล้วก็มีตัวที่เป็นกันยุงนะคะ เป็นตาข่ายกันยุงเป็นมุ้งด้วยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการพับนะคะ ก็พับง่ายมากๆค่ะ แล้วก็พับเล็กแล้วก็เบาด้วยนะคะ น้ำหนักของเขาเนี่ยโดยรวมเนี่ยแค่ 6.2 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพับให้ดูนะคะ ว่ามันง่ายขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตล็อกก่อนนะคะ เราพับหลังข้างนี้นะคะ แล้วก็พับแฮนด์ค่ะ นี่ชึบเสร็จแล้วสะพายแล้วก็ไปได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำหนักเบามากสามารถที่จะสะพาย แล้วก็สามารถที่จะเอาขึ้นเครื่องบินได้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราเก็บบนรถนะคะ ไม่ต้องเปิดกระโปรงท้ายรถเลยค่ะ สามารถที่จะเก็บหลังเบาะคนขับได้เลยค่ะ หรือว่าจะวางตรงข้างๆคนขับนะคะ ตรงที่นั่งผู้โดยสารก็ได้ค่ะ วิธีการนะคะ เราปลดล็อกตรงนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วชึบ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ เหตุผลที่ทำไมปุ้ยถึงเลือกใช้แล้วก็รักใน Babyzen นะคะ ก็สำหรับคนที่กำลังมองหารถเข็นดีๆสักคันนะคะ ก็อยากให้ลองดู Babyzen นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ลองได้สัมผัสดูแล้วคุณจะรัก แล้วก็ชื่นชอบ Babyzen แบบปุ้ยค่ะ อันนี้แนะนำเลยคันนี้คันเดียวจบค่ะ